ดูดวงราศีมังกรคลิปนี้เรามาย้ำดวงชะตาโดยการเปิดไพ่ บารมีเทพฟ้าดินหนุนนำกราบไหว้องค์ทีกง ปกปักคุ้มครองรักษาปีนี้ท่านจะเฮงท่านจะปัง ราศีมังกรเราก็ย้ำดวงชะตา เทพให้โชครวย ปีสองพันห้าร้อยสิบเจ็ด ท่านจะทำอะไรก็ตกตำแหน่งโชคลาภเงินทองบารมีวาสนา สิ่งต่างๆในช่วงชะตาในช่วงนี้ ท่านควรที่จะต้องเด็ดขาดเด็ดเดี่ยวห้าวหาญเอาจริงเอาจัง ดวงชะตาของท่านจะเกิดความเร่าร้อนและรวยเป็นอย่างมาก จะรวยเป็นพิเศษเพราะว่าดวงชะตาตกตำแหน่งดวงเปิดถ้าไม่เปิดเทพก็ช่วยไม่ได้ แต่ถ้าเปิดแล้วนี่แหละ มันก็เลยมีโชคทำให้ท่านประสบความสำเร็จโดยง่าย แต่ถ้าเปิด แต่ไม่หนุนนำดวงชะตาตัวเองหรือว่าไม่ผลักนำตัวเองเข้าไปกราบไหว้ผู้ผู้หลักผู้ใหญ่ แล้วจะได้โชคลาภเงินทองได้อย่างไร บารมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ปกปักคุ้มครองรักษายืนหยัดต่อสู้แข่งแย่งชิงดี อำนาจบารมีวาสนาบังเกิดขึ้นกับตัวท่าน ดวงชะตาของท่านจะยิ่งใหญ่ มีบุญกุศลวาสนาเยอะ ท่านเชื่อหรือไม่ บางคนชอบดูถูกตัวเอง ว่าดวงชะตาข้าพเจ้านี่นะ จะประสบความสำเร็จ บอกว่าทางช่อง เน้นทางด้านเรื่องประสบความสำเร็จไม่ใช่ครับ ราศีมังกรมันเป็นดวงอย่างนี้อยู่แล้ว ดวงใหญ่ ดวงแต่ละราศีแต่ละนะครับแต่ละ แต่ละราศีเนี่ย บ่งบอกถึงโชคชะตาแตกต่างกันแต่ว่ามีบุญแตกต่างกันแต่ราศีมังกรรวยจริง อำนาจมีท่านเปิดดวงชะตาของท่านหรือยัง ถ้าท่านชีวิตตกต่ำย่ำแย่ท่านผิดครูหรือเปล่า ครับยิ่งดวงใหญ่ผิดครูส่งผลแรงเป็นอย่างมาก จะไปรับอะไรมาระวังให้ดีโชคชะตาของท่านทำนายกันต่อครับ โชคชะตาของท่านเด็ดขาดเด็ดเดี่ยวห้าวหาญเอาจริงเอาจังผู้คนเยอะแยะมากมายจะเข้ามาในปีนี้ เข้ามาพูดคุยเข้ามาต่อรองเข้ามาขอเงิน แล้วท่านจะเป็นผู้ให้ แต่ท่านจะรู้สึกเศร้าสร้อย หงอยเหงามันไม่ใช่เรื่อง มันไม่ใช่เรื่องของข้าพเจ้าที่ข้าพเจ้าจะต้องเป็นไปตามนั้น ข้าพเจ้าทำไมต้องให้ล่ะ แต่ว่าถ้าท่าน มีกินมีใช้เหลือเก็บเหลือใช้ท่านก็ให้ไปเถอะ เป็นบุญกุศลวาสนาของท่านท่านลงมาสร้างบารมี เทพจะช่วยท่านให้ยิ่งรวยเข้าไปอีกยิ่งให้ยิ่งได้ แต่ว่าก็ต้องเลือกคนให้เท่านั้นเอง ด้วยบุญกุศลวาสนาท่านเบื่อกับทุกสิ่งทุกอย่าง วุ่นวาย วุ่นวาย เอาแน่เอานอนไม่ได้ เบื่อ ก็มุ่งมั่นไม่มีสิทธิ์เลือกครับ ก็มุ่งตรงไปข้างหน้าแล้วก็อ้อมเอา อ้อมได้ก็อ้อม หลบได้ก็หลบ หลีกได้ก็หลีก อำนาจบารมีวาสนาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ท่านจะเจอคนที่ใช่ การที่ท่านทำคุณงามความดี มันไม่ได้แปลว่าท่านจะไม่ได้ได้อะไรเลย ท่านจะได้อะไรบางอย่างเกี่ยวกับเรื่องความรักเข้ามาทดแทน คนที่มีความรัก คนที่มีความเมตตา ไปไหนก็มีแต่คนรัก ไม่ใช่ไปไหนมีแต่คนสาปแช่ง ว่าเมื่อไหร่เองจะจากโลกนี้ไปสักที รำคาญเหลือเกิน ดวงชะตาของท่านตกตำแหน่งมีแต่คนรัก มีแต่คนคิดถึง ปราบศัตรูให้เหี้ยนเตียนก็คือศัตรูในใจของท่าน ศัตรูภายนอกหลบหลีกเป็นใช้ได้ สู้ไปก็เหนื่อย สู้กับใครไม่สู้ อย่าไปสู้กับคนบ้า สู้กับคนบ้าเหน็ดเหนื่อยเมื่อยล้าแสนทุกข์ทรมานเสียเวลาเปล่า เอาเวลาไปเอาเงินดีกว่า หาเงินหาทองไปเที่ยวรอบโลกประสมเด็จเทพจะช่วยท่านรวย ดวงชะตาตกตำแหน่งมีการเปลี่ยนแปลงพัฒนาเป็นไปได้ด้วยดีตั้งแต่กลางปีเป็นต้นไป แต่ต้นปีก็มีสัญญาณบ่งบอกถึงโชคชะตาแล้ว ยิ่งมีฟ้าผ่าลงมาตรงกลางใจ ประสบความสำเร็จท่านจะสุขสมสมหวัง ช่วงชะตาในปีนี้ขอทำนายว่าจะมีคนเอาอกเอาใจท่านเป็นพิเศษ มีคนคอยประจบประแจง ท่านก็ต้องรับไว้นะ รู้ว่าเขาประจบ แต่ว่าท่านอย่าไปดูถูกศักดิ์ศรีของเขา เขาจะมาจบประจบประแจง ก็เพราะว่าเขาอยากได้ดี เขาไม่อยากลำบาก เขาเห็นท่านเก่ง ท่านรวย ท่านเฮง ท่านสวยอ่ะ ท่านไฮโซ ท่านดูดี ท่านก็ต้องเมตตาคนที่ด้อยกว่า เพราะว่าโชคชะตาของท่านตกตำแหน่งในลักษณะนี้ ความเด็ดขาดเด็ดเดี่ยวห้าวหาญจะเลี้ยงดูครอบครัวให้อยู่ร่มเย็นเป็นสุข สุขสมสมหวังดังใจหมาย บุญกุศลวาสนาเข้ามาจัดเต็ม ทำให้ท่านมีความสุขเจริญรุ่งเรือง โชคเข้ามาแต่เช้า เงินทองไหลมาเทมาผสมเลย ท่านตกตำแหน่งอยู่ในเกณฑ์ชะตา ตื่นเช้ามาทำอะไรให้แช่มชื่น ล้างหน้าแปรงฟัน ถูสบู่ นะครับ ฟังดูแล้วอาจจะเป็นเรื่องที่ทุกคนก็คิดว่าเขาทำอยู่แล้วทุกวันนี่นะครับ แต่อันนี้มันเป็นเรื่องที่สำคัญสำหรับสายมูเตลู บอกได้เลยว่าตอนเช้าขึ้นมานะครับ สุขสมสมหวังดังใจมา ชะตาราบรื่นเป็นไปได้ด้วยดี ข่าวดีบังเกิดพลิกชะตาพลิกผันเปลี่ยนแปลงไปได้ด้วยดี รวยรวยรวยตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไป นะครับชะตาตกตำแหน่งที่ดีมีการต่อสู้แข่งแย่งชิงดีอำนาจบารมีวาสนา นะครับผมก็เป็นอีกอย่างหนึ่งได้เสริมเด่งโชคชะตานะครับผม ปัดเป่าด้วยดินน้ำลมไฟ เจริญรุ่งเรืองในตำแหน่งหน้าที่การงานการเงินดวงชะตาของท่านตกตำแหน่งการประดิษฐ์ประดอย โชคจะเข้ามาไม่หยุดจะร่ำรวยด้วยทรัพย์สินเงินทองข่าวดีบังเกิดนะครับเงินทองจะเกิดความมั่นคง นะครับหล่นลงมาจากฟ้านะครับเตรียมกระบุงอันใหญ่ๆรับ รับทรัพย์รวยโชคสมหวังดังใจหมายทุกสิ่งทุกอย่างเข้ามานะครับ การแกล้งในโชคชะตาท่านมุ่งมั่นเอาจริงเอาจังมุ่งตรงไปข้างหน้า นะครับผมข่าวดีจะบังเกิดนะครับ เรื่องราวต่างๆเข้ามากลั่นแกล้งในโชคชะตาท่านปิดกั้นไม่ให้เข้า นะครับสิ่งเหล่านั้นเขาเข้ามาไม่ได้ถ้าท่านไม่เปิดรับ ไม่อนุญาตสักอย่าง ดวงชะตาก็จะเปิด เงินทองจะไหลมาเทมานะครับข่าวดีจะสุขสมสมหวังดังใจหมายอย่าขาดจุดประสงค์เด็ดขาด ขาดประสงค์จุดประสงค์ก็คือการงงงวยกับปัญหาต่างๆนะครับอย่าไปโกงโกงนานอย่าไปเสียเวลานานกับเรื่องอะไรบางอย่างที่ฟังแล้วไม่เข้าหู ทำให้ท่านรู้สึกย่ำแย่จัดแจงกับทุกสิ่งอย่างเอาให้ดีเอาให้รวยเอาให้เฮงเอาให้ปัง โชคชะตาของท่านตกตำแหน่งร่ำรวยด้วยทรัพย์สินเงินทองข่าวดีบังเกิดขึ้นกับคนเกิดวันนี้ ดวงชะตาตกตำแหน่งมองหาใครบางคนเข้ามาในชะตาชีวิต ช่วงชะตาช่วงนี้ท่านอาจจะรู้สึกว่าฉันจะต้องทำอะไรบางอย่าง จัดแจงกับทุกสิ่งทุกอย่างอำนาจบารมีวาสนาแต่ดวงชะตาของท่านอาจจะตกใจ เพราะความรวยความเฮงบังเกิดขึ้นกับตัวท่านคนอายุน้อยกว่าหรือว่าคนที่เขาเรียกว่ามีวัยวุฒิ ทำให้ท่านรู้สึกว่ามีการเปลี่ยนแปลงพัฒนาเป็นไปได้ด้วยดีอย่างก้าวกระโดด และท่านจะมีเกณฑ์จะได้เจอคนรักเก่า นะครับกลับมาหนุนนำดวงชะตาทำให้ท่านตกใจกระโดดลงมาจากบันไดก็ได้ อำนาจบารมีวาสนาช่วงชะตาช่วงนี้อาจจะมีการตึงเครียดคิดเงินคิดทองจับเงินได้เงินได้ทองนะครับเครียดในที่นี้คือรวยจนเครียด สิ่งศักดิ์สิทธิ์คอยปกปักคุ้มครองรักษาหนุนนำดวงชะตาอำนาจบารมีวาสนาเกิดความมั่นคงทางด้านเรื่องการงานการเงิน อุดมสมบูรณ์ไปด้วยการงานการเงินและความรักเปล่งปลั่ง ความมั่นคงเกิดขึ้นในโชคชะตาดวงชะตามีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คอยปกปักคุ้มครองรักษาโชคชะตาของท่านอาจจะเจอใครบางคนเข้ามาในชะตาชีวิตทำให้ท่านรู้สึกแช่มชื่นราบรื่นเป็นไปได้ด้วยดีประสบความสำเร็จสมหวังช่วงชะตาเตรียมตัวรับเงินล้านเตรียมเฮกับสิ่งที่จะเกิดขึ้น ดวงชะตาของท่านกำลังจะพลิกผันดวงชะตาเปิดนะครับมีการแข่งแย่งชิงดีอำนาจบารมีวาสนา ชิงไหวชิงพริบเกิดขึ้นในโชคชะตา สับสนมึนงงเลือกในชะตาชีวิตไม่ถูกเพราะฉะนั้นเราแวดระวังกับคนที่เขาเรียกว่าตามติดตามลื้อตามผานนะครับผมจะทำให้ชีวิตพังพินาศ คนแบบนี้เหรอนะครับจะเข้ามาหนุนนำไม่มีทางเพราะฉะนั้นหลบหลีกให้ไกลเพราะดวงชะตาของท่านจะกระโดด ลงจากบันไดร่ำรวยด้วยทรัพย์สินเงินทองด้วยตัวท่านเอง นะครับสิ่งดีๆจะบังเกิดนะครับผมพลิกผันเปลี่ยนแปลงนะครับทำให้ท่านรู้สึกว่าความสุขความเจริญรุ่งเรืองกำลังจะกลับมาสู่ตัวท่านแล้ว ดวงชะตาตกตำแหน่งอำนาจบารมีวาสนา ท่านจะสุขสมหวังดังใจหมาย จะร่ำรวยด้วยทรัพย์สินเงินทอง ประสบความสำเร็จในตำแหน่งหน้าที่การงานการเงิน จะรับทรัพย์โดยโชคถูกรางวัลใหญ่ เป็นเศรษฐีเงินล้านไม่มีอะไรแน่นอน นะครับโชคชะตาของท่านจะพลิกผันเปลี่ยนแปลงไปทางด้านดี ดวงใหญ่เกิดขึ้นในโชคชะตา แต่ใจใหญ่ก็ตามติดมาด้วย ด้วยเป็นคนใจถึงใจเด็ดขาดเด็ดเดี่ยวห้าวหาญ นะครับเขาเรียกว่ากล้าได้กล้าเสีย นะครับร้ายมาร้ายกลับเกิดขึ้นในโชคชะตา ดวงชะตาของท่านไม่ธรรมดา นะครับบุญกุศลวาสนากำลังจะส่งเสริมหนุนนำดวงชะตาทำให้ท่านพลิกผันเปลี่ยนแปลงไปทางด้านดี ความสุขสมหวังดังใจหมายร่ำรวยด้วยทรัพย์สินทองประสบความสำเร็จ ความรุ่งโรจน์ราบรื่นเป็นไปได้ดีเกิดขึ้นในโชคชะตา ดวงถึงใจถึงนะครับเกิดขึ้นนะครับอำนาจบารมีวาสนาท่านจะต้องยืนหยัดต่อสู้แข่งแย่งชิงดี นะครับคอยเลี้ยงเลี้ยงดูครอบครัวนะครับปกปักคุ้มครองรักษาคนในครอบครัวให้แคล้วคลาดปลอดภัยอยู่ร่มเย็นเป็นสุข ในตำแหน่งหน้าที่การงานการเงินท่านก็ต้องดูแลลูกน้อง ด้วยเป็นคนบุญกุศลวาสนาใหญ่ ใจใหญ่ใจถึงเด็ดขาดเด็ดเดี่ยวอาหารแบบนี้เป็นนายคนเจ้าคนนายคนได้สบาย ดวงชะตาของท่านนะครับมีการใช้เล่ห์เหลี่ยมชิงไหวชิงพริบต่อสู้แข่งแย่งชิงดีอำนาจบารมีวาสนา เป็นเรื่องปกติของโชคชะตาเพราะฉะนั้นโชคชะตาของท่านควรที่จะต้องจัดแจงตามแบบแผนประเพณีให้ถูกต้องตามแบบแผน ถ้าทำผิดแล้วท่านก็เคยได้ยินคนยิ่งมีบารมีมาก ก็ยิ่งมีข้อห้ามมาก ข้อห้ามสิ่งต่างๆที่จะทำให้ดวงชะตาท่านจากดีก็กลายเป็นร้าย ครับเพราะฉะนั้นจงทำดี ทำดีก็จะได้ดียิ่งยิ่งขึ้นไปรับทรัพย์โดยโชคเจริญรุ่งเรือง